สวัสดีค่ะ ติดตามรายการข่าวสู้รบในพม่ากันค่ะ ฝ่าย PDF เปิดฉากช่วงเวลากลางคืนเที่ยงโจมตีกองทัพมินอ่องหล่ายมีผู้เสียชีวิตจำนวน1คนค่ะ นอกจากนี้ยังใช้ระเบิดขนาด 107 มม.ยิงจรวดใส่กองทัพทหารพม่าในพื้นที่เมืองสกาย สงครามปะทะยิง 3 ชั่วโมง ฝ่าย PDF ยิงทหารพม่าเสียชีวิต 17 คน และประเด็นสุดท้าย 31 ทหารหนีข้ามไทยหลังจากค่ายโพชีมือตรงข้ามอำเภออุ้มผางถูกตีแตกภาคประชาสังคม วอนดำเนินคดีอาชญากรรมสงครามหลังจากสังหารหญิงท้องด้านชายแดน ทองผาภูมิยังรบเดือด ชาวบ้านหนีตายข้ามมายังฝั่งไทย ประเด็นวันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ฝ่ายปกป้องท้องถิ่นโจมตีทหารมินอ่องหล่ายในพื้นที่หมู่บ้านปิวซอทีอำเภอปะโกกู จังหวัดมะกวย มีผู้เสียชีวิตจำนวน 3 คนและบาดเจ็บสาหัสอีก รายงานสื่อสำนักข่าวคิดติดมีเดียระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น 2 วันติดต่อกันค่ะ ในวันแรกเกิดขึ้นประมาณ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนของวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ฝ่าย PDF เปิดฉากโจมตีระเบิดผ่านโดรนกว่า 20 ลูก แรงกระแทกจากระเบิดทำให้สมาชิกอาสาสมัครปิวซอทีบาดเจ็บสาหัสไปถึง 2 คนค่ะ สงครามยังดำเนินต่อถึงวันที่ 22 พฤษภาคม ฝ่าย PDF เปิดฉากเช้า 10 นาฬิกาถึงบ่าย 3 โมง ฝ่ายพิทักษ์ประชาชนได้ติดเครื่องมือผ่านโดรนอีก 15 ลูก ทำให้ระดับหัวหน้าปิวซอทีพร้อมกับผู้ติดตามเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสอีกค่ะ ในขณะเดียวกันฐานทัพที่ถูกระเบิดต่อเนื่อง 2 วันติดต่อกัน เหตุการณ์นี้ทั้งสูญเสียฐานถูกไฟเผาจากแรงกระแทกระเบิดจากฝ่าย PDF ค่ะ นอกจากนี้ฝั่งพิทักษ์ประชาชนใช้จรวด 107 มม.ถล่มทหารพม่าจำนวน 4 ครั้ง มีผู้เสียชีวิตจำนวน 2 คน สื่อสำนักข่าวคิดติดมีเดียรายงานว่าเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมเวลาเที่ยง 30 นาทีเหตุเกิดในอำเภอเชยโป ภาคสกาย ฝั่งของพิทักษ์ประชาชนค่ะได้ใช้ระเบิดเป็นจรวดนะคะ ขนาด 107 มม.ระหว่างการโจมตีครั้งนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่วนกลางในหน่วยฝึก SKTA 8 คลังแสง และสนามอาวุธรวมถึงค่ายทหารถูกโจมตีทำให้ทหารปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุเสียชีวิต 2 ราย และการสอบสวนยังดำเนินคดีเพื่อตรวจสอบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่นะคะ ตอนนี้พวกเขาโจมตีหน่วยฝึกซึ่งเป็นเสาหลักของกองทัพมินอ่องหล่ายแรงถล่มจากจรวดให้มา2นายถูกสังหารในการโจมตีจรวดถึง 4 ครั้งนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ฝ่ายต่อต้านทหารเปิดศึกสงครามกับกองทัพมินอ่องหล่ายจำนวน 3 ชั่วโมง มีผู้เสียชีวิตจำนวน 15 คน รายงานสื่อสำนักข่าวระบุเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา เวลาบ่ายโมง 30 นาทีเป็นช่วงขณะที่ทหารพม่าส่งหน่วยภาคพื้นราบลาดตระเวนในหมู่บ้านเมียปินกูและยังเป็นหน่วยเสริมระดับภาคพื้นราบพอถึงจุดเกิดเหตุบริเวณหมู่บ้านเมียปินกูฝ่ายต่อต้านทหารเริ่มเปิดฉากปะทะกับกองทัพมินอ่องหล่ายใช้เวลานานกว่า 3 ชั่วโมง กองทัพทหารเสียชีวิตจำนวน 15 คน สาหัสอีก 3 คนค่ะ PDF แถลงว่าทั้งสองฝ่ายยิงปะทะกันตั้งแต่วันที่ 21 ที่ผ่านมาจนกระทั่งเข้าสู่วันที่ 3 คือวันที่ 23 พฤษภาคมกองทัพทหารหน่วยภาคพื้นราบค่ะสมทบกำลังเข้ามาอีกทำให้มีการต่อสู้ที่หนักหน่วงอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ทั้ง 3 วันกองทัพมินอ่องหล่ายเสียชีวิตมากกว่าในช่วงวันสุดท้ายตามรายงานเสียชีวิตไป 17 คนค่ะติดตามสถานการณ์ตามชายแดนกันต่อค่ะ 31 ทหารพม่าหนีข้ามยังฝั่งไทยหลังค่ายโพชีมือตรงข้ามอำเภออุ้มผางถูกตีแตกนะคะเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์การสู้รบบริเวณชายแดนไทยพม่าตั้งแต่ฝั่งตรงกันข้ามอำเภออุ้มผางจังหวัดตากไปจนถึงอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีระหว่างกองทัพทหารพม่าและกองกำลังฝ่ายต่อต้านยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องโดยในช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมารายงานว่าทหารพม่า 31 คนจากค่ายโพชีมือซึ่งถูกโจมตีอย่างหนักจนต้องถอยกำลังหนีออกจากค่ายตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาจากข้อบังคับกองพันควบคุมยุทธศาสตร์ 13 ค่ายโพชีมือตรงข้ามบ้านเบิงคริงตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากได้หนีข้ามมายังฝั่งไทยทหารไทยกำลังควบคุมตัวบริเวณชายแดนบ้านเบิงคริงโดยล่าสุดทหารพม่ากำลังถูกนำตัวไปยังพื้นที่ด้านความมั่นคงแห่งชาติ 1 อำเภอแม่สอดและอาจจะถูกส่งตัวกลับไปยังประเทศพม่าในเร็วๆนี้ค่ะก่อนหน้านี้ได้มีข่าวหลายสำนักระบุว่าทหารพม่ากลุ่มนี้ได้สังหารชาวบ้านกะเหรี่ยงอย่างน้อย 3 คนและหนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงวัยอายุ 35 ปีที่กำลังตั้งครรภ์รายงานข่าวแจ้งว่าขณะนี้ภาคประชาสังคมในพม่าเริ่มเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ทางการไทยควบคุมตัวทหารกลุ่มนี้ไว้ก่อนเพื่อส่งตัวดำเนินคดีในข้อหาอาชญากรรมสงครามเนื่องจากได้ก่อเหตุสังหารพลเรือนกว่าการหนีชาวบ้านจึงต้องการให้ทหารไทยนั้นควบคุมตัวไว้เพื่อดำเนินคดีต่อตามกฎหมายสากลค่ะขณะที่สถานการณ์การสู้รบระหว่างกองทัพทหารพม่าและกองกำลังฝ่ายต่อต้านในพื้นที่ชายแดนตรงข้ามอำเภอบ้านบีล็อกคีอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรียังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดในวันเดียวกันมีชาวบ้านจากฝั่งรัฐกะเหรี่ยงอพยพหนีการสู้รบชายแดนข้ามมายังฝั่งบีล็อกคีรวมแล้วประมาณกว่า 300-400 คน แหล่งข่าวกล่าวว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านทั้งผู้หญิงเด็ก รวมถึงผู้สูงอายุหนีภัยจากการสู้รบเข้ามาอีก 30-40 คน จากการสอบถามพบว่า เดินทางข้ามมาจากบ้านวาปอ บ้านปจล บ้านยาปู และบ้านมอน อยู่ห่างจากชายแดนประมาณ 10-20 กิโลเมตร ซึ่งชาวบ้านไม่สามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านได้ เนื่องจากการสู้รบที่รุนแรงและมีเครื่องบินกองทัพอากาศพม่าเข้ามาทิ้งระเบิดทำให้บ้านเรือนถูกไฟไหม้ จึงจำเป็นต้องหนีเข้ามายังฝั่งไทยเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ตอนนี้ชาวบ้านจำนวนมากที่ยังไม่ได้หนีเข้ามายังฝั่งไทย โดยกำลังหลบซ่อนอยู่ตามป่าชายแดนค่ะ แหล่งข่าวกล่าวว่าชาวบ้านที่หนีภัยมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของญาติพี่น้อง และบางส่วนอาศัยอยู่ในป่าตามแนวตะเข็บ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีองค์กรใดๆเข้าไปให้ความช่วยเหลือและจัดการพื้นที่จึงน่ากังวลว่าระยะต่อไปข้าวปลาอาหารอาจไม่เพียงพอ รวมถึงการดูแลรักษาผู้ป่วย ซึ่งกำลังเร่งผลักดันชาวบ้านกลับไปตอนนี้ก็อันตราย ในพื้นที่หมู่บ้านปีล็อกคีอาจไม่ได้ยินเสียงการสู้รบแต่อาจไปใกล้ชายแดน จะได้ยินเสียงปืน เสียงระเบิด และเสียงเครื่องบินเป็นช่วงๆ บางวันเงียบสงบ บางวันมีเสียงสู้รบกันต่อเนื่อง แสดงว่าสถานการณ์การสู้รบในพม่ายังรุนแรง นอกจากนี้กองทัพกอกูเล ซึ่งให้การคุ้มครองและดูแลชาวบ้านในพื้นที่นี้อยู่ตามแนวชายแดนฝั่งเมียวดีนั้น อาจจะมีเสบียงพม่าไม่เพียงพอรองรับชาวบ้านทำให้แนวโน้มว่าอาจจะมีชาวบ้านหนีข้ามมาบ้านปีล็อกคีเพิ่มอีกค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นสถานการณ์ล่าสุดในหลายภูมิภาคพม่าที่กำลังรบเดือดอย่างต่อเนื่อง ติดตามสถานการณ์กันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ